เฮ้ยโยสวัสดีพี่ที่เล่นเกมเศรษฐีกันด้วยนะครับ ผมเพิ่มเหมือนเดิมเช่นเคยนะวันนี้จะมาขาย ID เกมเหมือนเดิมแหละ ID นี้ก็เป็น ID ที่หลุดจองนะ พี่เขาจองผมนานมาก เกือบ2 สัปดาห์ได้นะ ถ้าผมนับมาได้จริงๆ เกือบสัปดาห์2 สัปดาห์ได้เลยอะ ID เนี่ย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อุตส่าห์รออะถ้าผมไม่รอนะ โอ้ป่านนี้ผมอันนั้นแล้วแหละ ผมติดอยู่ ID เนี่ย ผมก็เลยไปไหนไม่ค่อยจะได้ไง <laughs> แต่ผมเอามาปล่อยละ หลุดจองแล้วนะครับผมนะหมดเขตจองแล้ว ผมปรับเรียบร้อยแล้วนะจากไอ้1 สัปดาห์เป็น3 วันนะครับผมนะ เพราะว่า อาจจะทำให้ผมแบบ เสียเวลาผมก็ได้นะ อาจแบบว่า ไม่รู้ดิ ค่าจองมันนิดเดียวเอง ค่าจองมัน100 เดียวเองนะครับผมนะ ค่าจองมัน100 เดียว แล้วก็จองได้1 สัปดาห์แต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็3 วันแล้วนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ผมได้เสียเวลา เพราะว่าผมจะได้ไปต่อได้นะครับผมนะ ผมจะได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าผมมีไอ้1 ID แล้วอะ ID ต่อไปแต่ผมจะมียากมากเลยนะครับผม มันจะมียากจริงๆอะนะ ไปไปดูตัวละครเลยตัวแรกนะครับผมนะ อีโวจูนี่นะ สวยๆเลย อย่างโหดเอาจริงๆเดี๋ยวผมเล่นให้ดูด้วย อีโวจูนี่บริมิแกะ นี่เอาผมจะเอาตัวที่มันเล่นได้นะ เนี่ยประมาณนั้นนะผมเอาตัวให้มันเล่นได้ เล่นขำๆเนี่ยเล่นโหดๆโหดๆขำๆลงลีกลงแรงแล้วแต่ได้หมดนะครับผม ได้หมดเลยนะครับสุดหล่อ แล้วก็บริมิแกะ แล้วก็ เอลิเซ่ ไอเฮียมาตอนนั้นบอกอย่างโหดเลยไอสัตว์ พอออกมาโดนเปลี่ยน skill ซะงั้น โอ้จบเลย จบเลย <laughs> ไอ้เหี้ยอดเลย แล้วก็ อีโวเคที่นะครับผมนะ นี่เป็นสวยปะสวย สวยอยู่แล้ว น้องเป็นคนน่ารักนะ ดูดิ น่ารักไหมล่ะ น่ารักไหม ต้องมาซื้อหากันได้แหละได้ ตัวต่อไปนะครับผมนะ เป็นตำนานซาฮูคอตูมเลยนะ ราคาไม่ถึง1,500มาซื้อได้ไง ไม่ซื้อได้ไง ฮะ ไม่ซื้อได้ไงเนี่ย ดู ไม่ถึง1,500ด้วย ดูเพชร ดูเพชรตึงๆครับ ทำอีเวนต์ได้บอกเลย เพชรโคตรตึงนะ แล้วก็อีโวเอลไม่ ฮะ เอลลูนี่ก็ถูกด้วยนี่ เนี่ยผมไปคิดถึงตัวนี้เฉยเลยนะ เอลิเซ่นะ ผมไปเอลลิเซ่ เอลโลนี่นะครับผมนะ โหดๆเลย แล้วก็อันนี้ก็ธรรมดานะ นี่เป็นไง3จุลเทพ 4จุลเทพเลยนะ เนี่ยประมาณนี้แต่ก่อนนะ แต่ตอนนี้ก็ตัวใหม่ๆเริ่มมาแล้ว แล้วก็ อีโวอัสลัน เฮ้ยทำไมมันไม่วักอะ เห็นไหม GM เขาน่าจะลืมวักอะนะ เนี่ย เนี่ย GM เขาน่าจะลืมบั๊กนะครับ ดูดิ GM ไม่ได้ป่ะมันไม่เนี้ยป่ะ ดูดิมันไม่สวยเลยอ่ะ ดูดิโอ้ยมีเสียงรถมายังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะ รถแรงอ่ะป้าเขาขับแรงอ่ะยังไงก็ขอโทษกันด้วย แล้วก็อีโวอัสลานแล้วก็ อีโวอาชาแล้วก็คอตูมอีโวยุนลังนะครับผมนะโหดนะถ้าเล่นไปแล้วก็อีโวสวีทมีเมียนะมีเพชรให้เยอะๆเลยพี่ๆคนไหนที่ต้องการตัวไหนสามารถหาได้เลยผมว่าปิดนะ จริงสำหรับผมผมว่าปิดเลยอ่ะเนี่ย 12,000 เนี่ย ปิดได้เลยจริงปิดได้เลยแหละ พี่ๆคนไหนที่สนใจก็สามารถมาเลือกซื้อกับผมได้นะราคาไม่แพงด้วยบอกเลยในตลาด 1,500 บวกเอาจริง 1,500 บวกอันนี้ผมไม่ได้โกหกคนดูเลยนะ ผมไม่โกหกเลยผมพูดจริงๆเลย 1,500 บวกแน่ถ้าในแบบ ในตลาดอะนะผมขาย 1,350 พออะ 1,350 1,400 แค่นี้แหละอะ ประมาณนี้แหละ 1,300 1,400 อะ เพราะว่าผมก็เล่นมานานนะเนาะ เล่นมาเก็บเพชรอะไรประมาณเนี้ยเก็บเพชรไว้ให้คนดูแหละเอาง่ายๆ ออฟนะครับผมนะเรือโล่อวกาศออฟเป็นออฟกู้นะอันนี้ออฟกู้แล้วก็ได้เงินจากการกู้มาอันนี้ก็หมวกหุ่นเลกานะครับผมนะตัดการ์ด75เลยเด้อ แล้วตัดการ์ดเหมือนกันเปลี่ยนก็ได้นะ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนก็ได้ฮะ นี่ประมาณเอ้า What's up man What's up เหมือนเดิมไปแหละไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ออฟตัดการ์ดว่ะไอดีนี้รวยอ่ะรวยออฟตัดการ์ดมากเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นไอหลุมย้าย Dimension S บวกนะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน dark ด้วยสวยนะเว้ยบอกให้สวยนะสวยนะ แล้วก็ตัดการ์ด75เลยนะตัดการ์ดโคตรเยอะดู85แม่งไม่ค่อยอยากออกหรอกเป็นอะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นอะไรไม่รู้เอาจริงๆเลย มันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ชอบออกอ่ะ อันนี้ก็ ตุ๊กตายุนลังกักขังเวอร์ชัน dark นะครับผม อันนี้แกนแม่เหล็กนะสามารถเล่นกับไกอาร์ได้เลยอ่ะจริงไอจีเนี้ยเล่นกับไกอาร์ ผมแนะนำนะ เก็บเพชรรอตัวไกอาร์มามันก็รอตัวที่มันโหดมา จริง สามารถทักมาถามผมได้เลยนะว่าเว้นนี้ควรทำไหมเว้นนี้ควรข้ามไหมสามารถทักมาได้เลยเพราะว่าผมจะได้แนะนำได้ด้วย ว่าพี่แบบ ไม่รู้ดิผมจะแบบคอยบอกคอยสอนก็ได้นะถ้าพี่ๆคนไหนเล่นไม่เป็นหรือว่าจะจัดเซตไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ มันมีพี่คนนึงอ่ะ มีพี่คนนึงที่เขาซื้อขายกับผมไปแล้วแหละแล้วเขาก็แบบว่า พี่เขาไม่ได้ซื้อขายจากผมหรอกพี่เขาอยู่ดีๆมาแต่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาแต่ไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ไว้ใจผมเอารหัสให้ผมจัดเซตให้เฉยเลย ยังไงก็สามารถทักมาได้นะเดี๋ยวผมแบบช่วยอธิบาย ในคลิปใหม่ในอันนั้น ในแชทผมก็ได้สอนวิธีการเล่นไปให้ด้วยว่าอยากเล่นตัวไหน มีแบบว่ามีตัวไหนอยากเล่นเป็นพิเศษไหมอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ได้ทำไว้ให้ด้วยแหละ ผมจะทำเฉพาะเวลาที่ผมว่างนะถ้าผมไม่ว่างก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันไม่ว่างจริงๆอะเนาะ แล้วก็หมวกสงกรานต์นะครับผมนะเอานี่ก่อนดิโดนก๊อปปี้การ์เดียนนะครับผมนะขโมย bubble เหมือนอีโวอาชานะตัวนี้นะ แล้วก็ตัดการ์ด70 เปอร์หมวกสงกรานต์เวอร์ชัน dark นะ แล้วก็ บอทาสี อะไรกำแพงเหล็กนะครับผมนะโอกาส double 33เลยเด้อโคตรเยอะ อันนี้เล่นกับไอ อารูบิสได้นะแต่เนี่ย รออารูบิสมาเก็บตังหา ชิวๆแล้วก็ไพ่หมีทาโร่นะครับผมนะออกเกาะ70นะอันนี้ก็เวอร์ชัน dark นะโดนก๊อปปี้ที่ไวราชาที่ถูกเนรเทศนะอันนี้ก็ดูด3ช่องโอกาส50 เปอร์นะครับ แล้วก็มีดปลายดาวกระจายนะอันนี้ก็ออกเกาะ70เป็นไง โคตรเหลือบอกเลยเนี่ยเห็นปะ ลูกบอลทองโล่ในตำนานอ่ะดูด3ช่อง3ช่อง50 เปอร์นะอันนี้ก็บัตรเชิญที่ถูกเนรเทศอันนี้ผมว่า top สุดละ จริงสำหรับผมตัวนี้คือ top ละเนี่ยอันเนี้ยเพราะว่ามันนี่มันกันวิกได้แหละ แต่มันกันตัวใหม่ไม่ได้นะเขาเรียกว่าตัวผู้หญิงเนี่ยแต่ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะ อันนี้ก็โหที่โคตรเยอะโคตรครบ 1,400 ไป ได้ไหมอ่ะ <laughs> ได้ไหมอ่ะ 1,400ได้ไหมอ่ะ อยากได้ 1,400อ่ะมันครบมากเลยนะ รองเท้าโลดอบนะครับผมนะเมื่อตกก็จะได้ bubble อ่ะได้ตังคืนอ่ะเอาง่ายๆได้ตังคืน12 เปอร์ของเมืองที่เราจะสร้างนะ อันนี้รองเท้าโล่นะอันนี้ก็เวอร์ชันฮาโลวีนนะครับผมอันนี้ก็หมัดสวิตนะอันนี้มันไม่ใช่เวอร์ชัน dark นะเวอร์ชันธรรมดานะ อันนี้เลมอนมาสเตอร์นะครับผมนะมีให้นะสายวิสายล้มก็สามารถใช้กันได้ เป็นไงตัดการ์ดโคตรเยอะ อันนี้ก็ตัดการ์ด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  4-5 ชิ้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็โดนพิทักษ์วิกตอรี่นะครับ ประมาณนี้นะนี่อันนี้ก็เป็น ธรรมดาแหละ อันนี้แกนแม่เหล็กนะครับนะอันนี้ก็หลุมมุดในแถวนะอันนี้ก็ดูดทั้งแถวเลยดูดทั้งแถวแล้วก็ขโมยเมืองนะ อันนี้ก็ถุงมือไททันนะครับผมนะสามารถเล่นกับน้องเมียนได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงเลยดูดิ ราคาแบบกันเองมากอะ นี่ราคาไม่ต่างจากเดิมแล้วนะ จากเดิมที่ผมไอ้นั่นอะลงขายไปใน คลิปก่อนนะที่มันแบบที่ผมแบบจะลบอะนะพูดติดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะติดขัดอะไรเงี้ย คลิปเก่าที่ผมเลยลงขายไปผมขายแค่1,400 1,450แต่เพชร10,000เดียวอันนี้เพชร12,000แล้วนะเดี๋ยวผมหาให้เรื่อยๆด้วย นี่ก็รับเรื่อยๆด้วย นี่ทำเรื่อยๆนะประมาณนี้แหละ นี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยอย่าลืมไปรับกันด้วยนะเนี่ย ไหนวะ ไหนว่าเนี่ยอย่าลืมไปรับด้วยนะวิธีการรับนะครับผมนะเสีย1เพชรแล้วก็จะได้นี่นะ นี่วิธีการรับก็เรามานี่นะ นี่เข้ามานี่ไหนวะนี่มันจะอยู่ตรงนี้เห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวรอเวลามานะครับผมมันมีเวลาที่กำหนดอยู่ในกลุ่มผมได้แจ้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะ พี่คนไหนแบบที่ไม่ได้ตามนะใน เพจนะเพจเกมเศรษฐีนะ ที่ไม่ได้ตามเดี๋ยวผมก็ แชร์ไว้ลงในกลุ่มที่เรียบร้อยแล้วแหละเผื่อบางคนแบบไม่มีเวลาว่าง แบบเลื่อนๆดูแล้วเจอ กลุ่มผมนะกลุ่มผมแล้วผมก็จะแชร์ข่าวสารอะไรไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ที่มันเป็นประโยชน์กับ ผู้ชมคนดูของเราอะนะ เชลไหวโอ้อีกเกมแล้วกัน มันง่ายเกินไปอ่ะดูไอดีอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ
ทอยลูกเต๋าเลย
ไอดีเฟี้ยวเลยนะ จะไปเล่นไปนะ ไปไหนดี12ไป นี่เราอยากมาตรงนี้ ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมผมลืมเอามา ผมลืมเอามาครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ย ลืมเอา double คู่ขี้แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะการนางฟ้า
2
ลืมไปดิ
ตาฉันแล้ว
เตะได้ลูกไม่ต้องเตะสาบสาบสาบไหมสาบไหมสาบเพื่อความเฟี้ยว กูจะใส่นามึงนะ กูจะใส่นามึงแล้วนะ อย่างน้องนะ
12
สวยสิครับเป็นไง โคตรตึง เป็นไงตึงปะล่ะตึงปะล่ะครับตึงปะล่ะครับไอ้เหี้ยออกด้วยไอ้สัส โอ้ย ไม่ออกไม่เป็นไรก็ไม่รู้ โคตรตึงอะครับน้อง
ตาฉันแล้ว
12ขอสาบหน่อยเถอะ สาบหน่อย
12
ไม่รู้นะอยากสาบมาไหนอ๋อหล่อหล่อหล่อ เขาเรียกว่าหลอกล้อหลอกไงครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าล้อหลอกล้อหลอกเป็นไงอันนี้ก็ล้อหลอกเหมือนกันนะ ล้อหลอกล้อหลอกหยอกเล่นอะไรเงี้ย นี่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเอาจริง ทอยแบบเอาจริงอ่ะทอยแบบจริงจังอ่ะทอยแบบเอาจริงเลยอ่ะ ตายดิครับรออะไรอ่ะ ตึงขนาดเนี้ย เป็นไง ไอดีเทพๆอ่ะราคาไม่เกิน 1,500 อะไรเงี้ย โหไม่ซื้อได้ไงอ่ะจริงเปล่า ไม่จับต้องกันได้ไงอ่ะช้าอดนะผมบอกให้อ่ะพูดจริงๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไอดีออกเร็วมาก2 นาทีออกแล้วเด้อ2 <laughs> นาทีออกแล้วนะบอกให้ ยังไงก็ฝากก็ด้วยนะช้าอดเด้อคุ้มนะ สามารถซื้อกับผมแล้วไปต่อยอดได้ด้วยนะ มาซื้อกันได้เดี๋ยวเล่นตัวอะไรดี มิเมียมันอันนี้เกินไปเดมันจบง่ายเกินอารันดีไหม อารันคอมโบมันต้องเยอะนะไม่เป็นไร อัสลันล่ะ อัสลันอัสลันอัสลัน อัสลันเอาท้าดูดอกปะ เฮ้ย เอาท้าดูดอก อยากลองเหมือนกันอยากลองเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะแค่อยากลองนะ อันนี้ก็ลืมโหลดอ่ะ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าก็แค่อยากลองนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็รับกลางด้วยเด้อ ซ้ำมากลางที่ผมได้นะปลอดภัยแน่นอนนะละละละ <laughs> ปลอดภัยแน่นอนนะ มาลองซื้อขายกันดูกันเองเลย ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้เลย ยินดีตอบอยู่แล้ว วงการด้วยกันนะเนาะยินดีตอบอยู่แล้วแล้วเป็นเฮียอะไรเกมเนี่ยมึงไม่เข้าเกมสักทีล่ะ อยากเจอตึงๆอ่ะเอาจริงๆแล้วอยากเจอแบบตึงๆอ่ะนะไอ้เฮียดูกูเจออะไรก็ไม่รู้
เข้าสู่อารีนา
แม่งกูไม่เจอตึงๆเลยท่านผู้ชม โอ้กูลืมเอามาอีกแล้ว
11
ให้เลย fuck you ผมเห็นในข่าวนะครับผมนะที่ ตำรวจไปฆ่าเด็กในนั้นนะ ยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยนะ แต่มันก็ไม่ควรอ่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่
ไปเสพยาแล้วก็อันเนี้ยนะมันไม่ควรเลยนะ งั้นก็เสียอันนี้ด้วยนะเสียใจด้วย
ตาฉันแล้ว
RIP ด้วยนะ เศร้าเลยอ่ะจริงหดหู่จริง ไอ้เหี้ยแล้วตังกูไม่มีเลยอ่ะไอ้สัตว์
9
โอ้ แซ่แมน
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วโรบอทกูตึงด้วยดิไอ้เหี้ย เอามาเพื่อความคอมโบไงน้องแค่นั้นแหละ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
นี่ ก็ตึงอะครับน้องแค่นั้นแหละแฮะ คอมโบชิบหายอะบอกเลย
เย้
ก็ถือว่าคอมโบอยู่แล้ววะเฮ้ย จริงว่าล่ะมึงก็จะว่ากูนะคนดู ตายอีกแล้วเหรอโอ้โห อะไรวะไม่เจอตึงๆเนี่ยยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝาก Facebook ผมด้วยนะ Facebook นะครับ Facebook เฟซนี้นะครับผมนะยังไงก็ฝากกันด้วยเด้อ นี่ไอ้เหี้ยกูเตือนให้พวกมึงอยู่นะ นี่กูก็รับซื้อเห็นปะอันนี้ก็ออกแล้ว ดูครับน้องๆไม่ได้ออกราคานี้ด้วยนะ เขาตามมาจาก YouTube นะบอกให้ ตึงๆครับน้องๆนี่แบบชายชาตรีอะรู้เปล่า นี่ก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วเห็นไหม ผมแจ้งตลอดนะครับพี่ๆสุดหล่อผมแจ้งตลอดนะเห็นไหม เห็นไหมผมแจ้งตลอดนะเว้ยไม่ใช่ผมไม่ใส่ใจนะเห็นปะ ถ้าเป็นเล่นไปก็แจ้งอยู่นะ โพสคนเดียวก็แอบน้อยใจอยู่แหละแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เพื่อคนดูอ่ะบอกเลย เพื่อคนดูก็ไม่เป็นไรอ่ะง่ายๆเลย ต้องมีความพยายามใช่ปะล่ะก็ปกติแหละ ไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วย